ส่วนข้า คือ Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP แล้วก็ Solana ด้วยกัน เนื่องจากวันนี้ไม่มีข่าวของ Luna หรือ Terra Classic นะครับ ฉะนั้นคอนเทนต์ของ XRP ก็น่าจะแบกหน่อยสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่อยากจะชมอรรถรสเต็มๆเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้เลยนะครับ หลักการง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็เราจะเสนอข่าวแบบ หลายข่าวรวมกันนะครับ ในคลิปนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Biture นะครับ ใครที่ชอบเล่นนะครับ ในฝั่งของเหรียญ XRP โดยเฉพาะเลย นะครับ เหรียญในเครือของ XRP จะมีครบนะครับ อันนี้หนึ่ง อันสองคือเรื่องของการ stake นะครับ user เก่า เจ็ดพันเจ็ดเปอร์เซ็นต์ user ใหม่ สามพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะต้อง ใช้ รหัส หรือตัวเลขนะครับ ที่เป็นรหัสเชิญภายใต้คลิปนี้ ผมก็จะทิ้งเอาไว้ให้ภายใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็กระดาน มีอีกอันหนึ่งนะครับ คือ ดี เอ็ม ที ซี หรือ Diamond the Cat นะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญต้นน้ำอยู่ในเครือข่ายของ Solana อุปทานประมาณพันล้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปไกลมากๆเลยนะครับ ก็ ผมก็เห็นละนะครับว่าเหรียญตัวนี้มันขึ้นปีนี้ประมาณ สามแสนกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะลงเนี่ย ก็แนะนำว่า จัดสรรเงินลงดีๆนะครับ เพราะเป็นเหรียญมีมนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาคุยกันที่กลุ่ม ดี เอ็ม ที ซี ได้ ถ้าซื้อเป็นแล้วนะครับ ซื้อได้ที่ Bird Eye กับ Raydium ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้ามาคุยก็ได้อะไรอย่างนี้ หรือจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน สมาชิกก็มาคุยกันได้นะครับ ผมก็จะแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ ว่าท่านใดอยากที่จะ มีการใช้บริการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามามาว่ากัน โอเคครับ เรามาพูดถึงตัวของ XRP วันนี้นะครับ ตอนนี้ชุมชนของ XRP เนี่ยรอหลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคุณกมลาแฮร์ริสนะครับ เพราะว่า วันนี้ คุณกมลาแฮร์ริสเนี่ย ได้ถูกทำโพลขึ้นมานะครับ คะแนนความนิยมเนี่ยไม่ต่างกับโดนัลด์ทรัมป์เท่าไหร่ นะครับ แต่เขาบอกว่าจุดเปลี่ยนของคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยคือ ให้ อ่าเครดิตกับคริปโตขนาดไหน เนาะพอวันเสาร์เนี้ยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคุณกมลาแฮร์ริสไม่ได้ไปงานคริปโต นะครับ ก็เลยทำให้ คนสงสัยว่าคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ย ที่เป็น ผู้ชิงตำแหน่งฝั่งของพรรคเดโมแครตเนี่ย จะตอบสนองต่อ คริปโตยังไงนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ XRP ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่น่าสนใจเพราะว่ามาร์คคูบานเนี่ยเป็นคนประกาศข่าวตรงนี้นะครับ เพราะว่ามาร์คคูบานเนี่ยค่อนข้าง pro ทางเดโมแครต นะครับเนาะ นะครับ pro ทางเดโมแครตส่วนใหญ่นะครับ แกก็เลย อ่ะพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ รอดูว่าคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ย จะ ให้เครดิตคริปโตยังไง เราก็มีท่าทีเกี่ยวกับคริปโต นะครับ อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นล่าสุดจากเจมส์มอร์ฟี่นะครับ ที่รู้จักคือ Meta Lawman นะครับ โพสต์ใน X ก็จุดประกายเรื่องของ Ripple กับ เอส อี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคดีความ นะ ถ้าเกิด ความชัดเจนของคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ย ให้เครดิตกับคริปโตเยอะ ในชุมชน XRP Army ลุ้นนะครับ ลุ้นมากๆนะครับ ว่า XRP จะไป ไกลขนาดไหน แล้วก็ อาจจะมีผลต่อกฎหมายด้วยนะครับ ส่วนตัวของ XRP นะ ถ้า เรื่องจงเรื่องจ่ายเนี่ย มันไม่เสร็จกันใน ในปีนี้ก็อาจจะปีหน้านะครับ เพราะผมดูจากคิวอะเนาะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ เนาะ ปลายปีนะครับ ที่จะมีการสะสางหนี้กัน นะครับ เราก็จ่าย ปีนี้เป็นของ Terra หรือ Luna นะครับ ปีหน้าอาจจะเป็นของ XRP ก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยๆดูข่าวไปนะครับ อันนี้เป็นแค่การคาดเดา ต่อมานะครับ เราก็มาถึงเรื่องของ Solana ด้วยกันนะครับ ข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Grayscale Solana Trust หรือ จี เอส โอ แอล นะครับ ใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาล นะครับ เป้าหมายของโซอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็มาจากคุณ นิสนะครับ พังกิน ซี อี โอ ของ Coin Bureau นะครับ ระบุสัญญาณที่สำคัญอาจผลักดันราคาของ Solana ไปที่ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ นะครับ ในโพสต์ของคุณพากินเนี่ยนะครับ ก็เผยเผยว่าความไว้วางใจของ Grayscale เนี่ย ก็คือกองทุนคือ จี เอส โอ แอล นะครับ มีการซื้อขายใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาล อยู่ที่ เจ็ด เท่าของมูลค่าสินทรัพย์ของ เอ็น เอ วี นะครับ เขาก็กล่าวไปประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็จะสูงถึง เจ็ด เท่านะ อันนี้ก็มาจาก โพสต์มาจากคุณนิกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ จาก X นั่นเอง ต่อมานะครับ เป็นข้อมูลของ Look on Chain นะครับ ก็โพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็บอกว่าในช่วง สอง วันที่ผ่านมาวาฬสองตัวถอนเงินประมาณ สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โซนะครับ รวมแล้วประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ จาก Binance ก็เลยทำให้ แล้วก็จากการเดิมพันด้วย ก็เลยทำให้ตัวของ Solana เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นะครับ เป็นเพราะว่า ราคาของ BTC ไม่ได้ไปต่อ นะครับ ก็เลยทำให้ตัวของ ของของ Solana นะครับ มีขีดจำกัดในการไปนะครับ ก็คิดว่า เดี๋ยวเรามาดูราคา Bitcoin กันอีกทีนะครับ ว่า Bitcoin จะไปถึง เจ็ดหมื่นสี่ร้อย ได้หรือเปล่า ถ้าไปไม่ถึงก็อาจจะต้องลงต่อนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Bitcoin รักษาทรงไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ารอบนี้ Bitcoin จะไปได้เท่าไหร่ มาต่อนะครับที่ Jupiter นะครับ ก็เป็น DEX ของ Solana นะครับ ก็ ค่าธรรมเนียมลำดับความสำคัญเนี่ยของเครือข่ายเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านจุบโซนะครับ ก็คือหมายความว่าคู่เทรดนะครับ ที่จะเป็นตัวจุบแล้วก็ตัวของโซ นะครับ ค่อนข้างมากเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ ซึ่งผู้ตรวจสอบความถูกต้องจูปิเตอร์ตั้งเป้าหมายที่จะเติบโตแอปของ Solana นะครับ ที่มีการแข่งขันสูงขึ้น ขณะเดียวกันก็มีการซื้อขายที่หลากหลายมากขึ้น จูปิเตอร์ผู้รวบรวม DEX นะครับ ก็เติบโตขึ้นหลายเดือนนะครับ โดยเฉพาะ เหรียญฝั่งของโซนะครับ ก็มีการ แลกเปลี่ยนเป็นตัวของจุ๊บเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนื่องจากการซื้อขายเนี่ยผ่าน จูปิเตอร์นะครับที่มากขึ้นแล้วก็ผู้รวบรวม DEX เนี่ย จึงทำเพื่อหมายค่าธรรมเนียมลำดับความสำคัญที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้นะครับคู่เทรดจุ๊บกับโซแซงหน้า นะครับคนอื่นๆนะคือหมายความว่าเหรียญอื่นๆอย่างจีโต้นะครับหรือเจโต้ นะดึงดูดค่าธรรมเนียมโซมากขึ้น นะครับ นอกจากนี้ยังมี มีตัวของจุ๊บแล้วก็โซนะครับที่จะจ่ายรางวัลดีกว่า และมอบหมายเป็นโซก็คือหมายความว่า liquidity stake นะครับ คุณฝาก ตัวของจุ๊บเอาไว้คุณก็จะได้เป็นเหรียญโซออกมานะครับ ก็นี่เป็นเหตุที่ เป็นรางวัล เป็น liquidity stake เป็นคล้ายๆกับ airdrop ที่ หอมหวน นะครับสำหรับนักลงทุนที่ใช้บริการตรงนี้ เพราะทุกคนก็อยากได้โซนะครับ โซมีข่าวกับตัวของ Grayscale มีข่าวว่าจะเป็น กับ VanEck นะครับ ในการที่จะเป็น Solana อี ที เอฟ นะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก Jupiter นะครับ เป็น DEX ของ Jupiter วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ จาก X นั่นเอง ต่อมานะครับ ก็อันนี้มาจาก โพสต์ X ล่าสุดจาก Tab ทู นะครับ ของ เอ็น เอฟ ที และแพลตฟอร์มกระเป๋าติดตามบล็อกเชนของ Cardano ตอนนี้ทุกคนกำลังเก็งกำไรนะครับว่าตอนนี้มี Solana อี ที เอฟ แล้ว ตัวต่อไปจะเป็น Cardano หรือเปล่านะครับ ก็เกิดการเก็งกำไรขึ้นเนื่องจากว่า ตัวของ Ethereum อี ที เอฟ ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ให้มีการซื้อขาย นะครับ ตอนนี้เขาก็มาลุ้นด้วยกัน นะครับว่าตัว จากทวิตของ แท็บทู เนี่ยได้รับความสนใจจากชาวอินซันผู้ก่อตั้ง Cardano เขาตอบกลับด้วยรูปภาพเป็น จี ไอ เอฟ นะครับ เป็นสกุลของ จี ไอ เอฟ นะ ที่ชวนให้นึกถึงซูเปอร์ฮีโร่นะครับ พร้อมคำบรรยายว่าฉันจะทำได้ฉันจะทำเอง และตอบสนองทีเล่นแต่กล้าแสดงออกจากจุดนี้นะครับ ชนวนให้เกิดอภิปรายในชุมชนของ เอ ดี เอ ว่า เอ ดี เอ เนี่ยจะเป็น อี ที เอฟ ตัวต่อไปหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์จาก Twitter มาจากชาวฮอกินสัน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ชื่อว่า Neo นะครับ ภายใต้ NeoX นะครับ NeoX ก็คืออ่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับเรื่องของ Sidechain โดยเฉพาะ อันนี้มาจาก TrendX นะครับกำลังเข้าระบบนิเวศ แล้วก็ตัวของ NeoX แล้ว TrendX เนี่ยกำลังหาเครื่องมือ เอ ไอ นะครับ ในการสังเกตเงินสกุลดิจิตอลของ TrendX เป็นแพลตฟอร์มการวิเคราะห์ติดตามแนวโน้มของ เอ ไอ นะสำหรับ TrendX นะครับ ที่รวบรวมโอกาสในการลงทุนแบบเรียลไทม์นั่นเอง TrendX ก็นำเสนอนะครับ สัญญาณและก็ตัวชี้วัดที่หลากหลายที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะหาโทเค็นใหม่ๆนะครับ และที่มีอยู่นะครับ ส่วนโครงการนำเสนอเนี่ยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกิจกรรมของตัวโทเค็นเนี่ยเขาก็จะใช้แต่ละโครงการเนี่ยเป็นตัวชี้วัด เช่นความรู้สึกแบบเรียลไทม์นะครับ อย่างเช่นความรู้สึกแบบ Fear and Greed Index นะครับ แล้วก็การสนทนาการติดตามกิจกรรมของ เค โอ แอล นะครับ และ ยู แอล นะ และอิทธิพลแถบก็มีแบ่งโทเค็น I และแนวดิ่งเว็บ สาม อีกมากมายนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่า Layer สาม Meme ดาว นะครับ GameFi Asset Real World Asset นะครับ รวมถึงอ่า Directives นะครับ เราก็ Stake Liquidity Stake DePIN พวกนี้ก็จะเป็นโครงการที่เข้ามาเพิ่มนะครับ ในของ NeoX ฉะนั้น เทน เอ็กซ์ เนี่ยอ่าเขาก็มีการจับมือนะครับ เพื่อจะนำเสนอเหรียญและการลงทุนใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้ามานะครับ ในแพลตฟอร์มที่จะร่วมกับ NeoX นั่นเอง ฉะนั้น NeoX ก็จะเป็นตัวเลือกเรื่องของ Sidechain เพราะ เทน เอ็กซ์ เนี่ยเขาทำเรื่องของเว็บ สาม ด้วยนะครับ เขาก็เลยทำเว็บ สาม Global Acceleration Program นะครับ ตัวนี้ก็จะร่วมมือระหว่าง Neo แล้วก็เว็บ สาม Lab นะครับ เพราะว่า Neo เนี่ยจะช่วยเรื่องของเว็บ สาม นะครับ ในการให้สัญญาณนะครับ ฉะนั้น เทน เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะใช้ เอ ไอ ในการหาเหรียญใหม่ๆ เพื่อจะทำการลงทุนนั่นเอง ฉะนั้นตัวของอ่า NeoX เนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับ ภายใต้หนึ่งโปรเจกต์นะครับ ของ เทน เอ็กซ์ ในอนาคตนะครับ ก็ลองมาติดตามด้วยกันนะครับ ว่า เทน เอ็กซ์ เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง อ่ะต่อมานะครับก็เป็นเนื้อหาของ Bitcoin แล้วนะครับข่าวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ วาน Alert นะที่มาตรงนี้เปิดเผยว่า ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับณข่าวที่เขียนอยู่ตรงนี้ วัน ที่เป็นยุคของซาโตชิได้เปิดกระเป๋าเงินของเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีประมาณ ห้าสิบสาม BTC ด้วยราคานะครับ Bitcoin ปัจจุบันเท่ากับ อ่า ประมาณอ่า ถ้าเทียบอัตราส่วนที่เขาได้นะนะครับตรงเนี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย สิบสี่ ดอลลาร์นะครับย้อนกลับไปเมื่อของปี สองพันสิบสาม จำนวน บี ซี ตอนนี้มีมูลค่าประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสิบหก ดอลลาร์นักลงทุน Bitcoin ก็ยังเติบโตอย่างน่าทึ่งนะครับประมาณ เก้าหมื่นสี่พันสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากกำไรที่เขามีอยู่อันนี้ข้อมูลมาจาก Well Alert นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมูลค่าเนี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดี ในปีนั้นนะในปี สองพัน สองพันสิบสาม นะครับฉะนั้นซึ่งมีประมาณ ห้าสิบสาม BTC หรือประมาณ สาม ล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสี่ ยู เอส ดี นะครับก็เป็นวาฬยุคซาโตชิก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ Bitcoin เริ่มมีการย่อลงมาสักนิดหน่อยนะครับเนื่องจากวาฬยุคซาโตชิเนี่ย เริ่มทำกำไรกับ BTC ณเงินก้อนนี้กับสองกระเป๋านั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นข่าวของ แมท กอก นะครับเนื่องจาก Kraken Exchange ก็ถูกเผาไหม้เนื่องจากหน้าที่ของ แมท กอก บาลายบ่นนะครับบ่นว่า Kraken เนี่ย นะครับซึ่ง กำลังเป็นฟันเฟืองส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ของแมท กอกนะครับเจ้าหนี้เหล่านี้ก็อ้างว่าพวกเขายังไม่ได้รับการชำระเงินคืนนะครับเป็น Bitcoin หรือ BTC แม้ว่าจะรับประกันว่าจะแจกจ่ายเงินทุนนี้ก็ตามนะครับสถานการณ์จุดประกายเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจในหมู่ ผู้ใช้นะครับที่ได้รับผลกระทบเพราะว่า คืนยังไม่หมดไงนะครับคนก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าเขาอยากจะได้คืนตอนนี้เขาน่าจะมีการแบ่งหรือรินขายออกไปด้วยนะครับซึ่งหลายคนได้ใช้ อ่า Subreddit นะครับซึ่งจะมีการล้มละลายเพื่อแสดงถึงความข้องใจ และก็แสวงหาความชัดเจนนะครับว่าทางแมทกอกเนี่ยเขาจะทำยังไงกับ กับเงินก้อนนี้เนาะกับตัวของ ของ Bitcoin นะครับที่จะถูกคืนออกมา อันนี้มาจาก อีกอันหนึ่งก็คือ จิงดองนะครับหรือ เจ ดี วางแผนที่จะเปิดตัว Stablecoin ที่ตรึงกับ เอช เค ดี นะครับหรือ Stablecoin ของ ของฝั่งของฮ่องกงโดยเฉพาะนะครับบนบล็อกเชนสาธารณะเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Stablecoin ที่เป็นดอลลาร์ของฮ่องกงนะครับจะ peg กับดอลลาร์ของฮ่องกงอันนี้เป็นจิงดอง Coin Link นะครับเทคโนโลยี ก็ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของจิงดองเทคโนโลยีกรุ๊ปได้ประกาศแผนการที่จะเปิดตัวเหรียญ Stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์ฮ่องกงในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเสถียรภาพของ เจ ดี และจะออกแบบบล็อกเชนสาธารณะเช่น Ethereum นะครับ แล้วก็ SOL นะครับ ก็น่าจะใช้สัญญาณสองตัวนี้ก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้ทางฮ่องกงเขาเร่งและที่จะสร้างโอกาสนะครับ ที่จะทำ stablecoin ของตัวเองขึ้นมา ก็ติดตามเอาละกัน ดังนั้นวันนี้นะครับ เราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนท่านใดสนใจในการสมัครนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้ววิดีโอคลิปนะ จะเรียนช่องทางไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลิงก์การสมัครนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission News Moon VIP XRP Cardano หรือ เอ ดี เอ นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน